สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บวันนี้นะครับเรามาเล่นตกปลากันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหบรรยากาศดีมากแสงเหนือเลยนะเขาเรียกว่าแสงอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ใช่ ทำอะไรอ่ะ
แสงออโรราเราจะไปตกปลากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะว่าเบ็ดสองหมื่นห้าที่น้องออมจะพาไปพ่อไปซื้อใช่ไหม
ใช่
ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ
ใช่ดีมากเลยพ่อแป๊บนึงนะ
แล้วมันจะตกปลาหายากได้จริงเหรอ
หายากจริง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเบ็ดสองหมื่นห้าจะตกปลาได้ดีจริงหรือเปล่า
ตรงนี้ ต้อง
Let's go let's go
อ่ามาถึงแล้ว ตูม
ไหน
กระโดดไปด้วยสิพ่อมันจะได้เร็วขึ้น
ไหนครับร้านค้าที่เราจะมาซื้อเบ็ดสองหมื่นห้ากันนี่เหรอ
อ่าซื้อเลย แค่เอากระติกอะไรเนี่ยแหละ
Yes อยู่ไหน Yes เฮ้ยสวยเลยโอ้โหเจ๋งไปลุยกันตกปลาที่ไหนดี จะตกกลางทะเลหรือที่ไหนดี
กลางทะเลไหม
แล้วแต่ไปดิเร็ว
เดี๋ยวพ่อ ต้องขอเปิดอันนี้ก่อนนะ
สองหมื่นห้าจะดีหรือเปล่ามามาตกกันดีกว่าโอ้ลื่นลื่นลื่นลืมลืม โอ้ลืมลืมตรงนี้ลื่น แล้วมันกดง่ายไหม
ง่าย
อยากแบบกดมีมีเบ็ดที่แบบว่ากดแป๊บเดียวแล้วไม่ต้องเขย่าเยอะมีไหม
ไม่มี ยักษ์
เฮ้ย
เป็นไง control เยอะ
อะไรอะ เฮ้ย
ปลาหมึกยักษ์
อะไรเนี่ยถ้าตกไม่ได้บ้าไปแล้วอย่าพึ่ง
ก็มัน ก็มันโผล่มาขนาดเนี้ย
โอ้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  โอ้จริงเหรอปลาหมึกยักษ์เหรอ
ใช่
โอ้ย
ขนาดขนาดเบ็ดออมยังตกไม่ค่อยได้อ่ะ
โอ้นี่ถ้าเป็นเบ็ดอย่างอื่นตายแล้วเนี่ย นี่ดีนะ control เยอะโอ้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 
เป็น control เหรอ
ผล control นี่ไม่ใช่ Blox Fruits เนี่ยดูยังตกยากเลยเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูขึ้นยากเลยเนี่ย
พ่อต้องกดค้างไปเลยมันถึงจะได้ ต้องกดค้างอ่ะ
โอ้ยมาสักทีเถอะลูกเอ้ย
ถ้ามัน ถ้ามันมาฝั่งนี้เราก็กดปล่อย
มาเร็วลูกมาเร็ว เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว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 
พ่ออย่ากดรัว
นี่ไงมันต้องรัวดิไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้มันหยาบหัวหมดแล้วโอ้ let's go let's go oh oh no
พ่อเป็นไรอ่ะ
คูโนคูโนเร็ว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 โอ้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 
เอาวันนี้พ่อน่าจะตื่นเต้นมากเลย
โอ้ยตกตกยากเกิน โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เร็วลูกโหซื้อเบ็ดใหม่มาสองหมื่นห้าเอาซะหน่อยเร็วเอาซะหน่อย
ยอมใช้เป็น
ดูซิว่าเบ็ดสองหมื่นห้าจะเป็นไงบ้างโอ้ยลงไปอีกแล้วนี่ถ้าสมมุติไม่ใช่แบบ control ขนาดนี้พ่อว่าหลุดไปแล้วเนี่ย
ทำไมออมตกออมตกได้สามตัว
โอ้ยทำไมยังตกไม่ได้เลยอะ
ออมตกได้สามตัวแล้วพ่อยังตกไม่ได้สักตัวเลย
อีปลาหมึกขึ้นมา อีปลาหมึก โอ้ย ตกให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้สักทีเนี่ยเกินครึ่งแล้วมันก็ลงลงมาอีกแล้วเนี่ย one two come on let's go
อ่ะฮะ
let's go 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 โอ้
ตกให้
ยล่วงแล้วเกิน
เดี๋ยวตกให้
เร็วๆขอเหอะขอเหอะปลาหมึกขึ้นมาเหอะลูกเอ้ยขึ้นมาสิ
พ่อต้องแกล้งทำมา ไม่เอาแล้ว แล้วเดี๋ยวมัน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม ตกยากเกิน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ เร็วลูกเร็วลูกเร็ว เร็ว โอ้ยเนาะ
พ่ออยากเจอคำนี้เปล่า คำที่สุ่มผลได้ผลพระ
โอ้ยทำไมมันแบบมันอะไรขนาดนี้เนี่ยสวิงเกินอ่ะแบบ โอ้ย ยังไม่ทันจะโอ้ยล่วงไปแบบเอาอีกแล้ว โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย
อ้าวพิมพ์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเบอร์อะ
ไม่เป็นไร
สาธุเก้าเก้าเก้าดีกว่า
สาธุเก้าเก้าเก้า นี่ลบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันขนาดนี้เหรอแล้วลบร้อยมีไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
มีแต่ลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
โอ้โหมันจะสวิงอะไรขนาดนั้น มีเบ็ดแบบเจ็ดแสนห้าแสดงว่าเต็มหลอดเลยใช่ไหมตกได้เลยใช่ไหม
ไม่พิมพ์ไม่ได้อะ สาธุเก้าเก้าเก้าพิมพ์ไม่ได้
ดูดิ
พ่อเดี๋ยวทำให้นะ ออมเคยตกแล้ว
เร็ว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 
เคยตกได้สองตัวแล้ว
อ่ะเร็ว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  let's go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  เร็วเร็วเร็วน้องออมตกให้อยู่ครับตอนนี้ เร็ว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 เอา save save เรียบร้อยโอ้ แล้วบอกว่าเจ๋งโอ้ อะไรอ่ะ
ก็โอมันเก่ง อ๋อ รู้แล้วพ่อ ทำไมพ่อตกไม่ได้ พ่อลืมเปลี่ยนเบ็ด เอ้ยไม่ใช่พูดผิด พ่อลืมเปลี่ยนอันนี้
นี่ไง โอ้ต้องมาตกปลาธรรมดาเลยโอ้โห โอ้แต่วู
อู้ เนี่ยออมใช้เบ็ดเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย
วิได้อะไรเนี่ย
เฮ้ย มากุโร่
มากุโร่ครับปลาทูน่าครีบน้ำเงินครับโอ้โหแหลมเด้
ได้หินมินิกอะ
รวยป่ะมากุโร่ขายดีป่ะ โอ้ยแซลมอน
พ่อเพิ่งจะเลเวลยี่สิบเอง ออมสามสิบเจ็ด ออมเก่งกว่า
โอ้ยเดี๋ยวพ่อก็ตามทัน
บล็อกฟูดออมตามไม่ทัน แต่ เฮ้ย พ่อได้ปลาดาบ
เรามาดูกันซิว่าเบ็ดสองหมื่นห้าวันนี้แล้วครับเราจะตกได้อะไรกันบ้างมีไหม
ดี
อ้าวไปไหนอะไว้มีคนดำน้ำไปกินเบ็ดพ่อ ใช่ไหม
ยำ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 ใช่ เอาสองสีอะ
อุ้ย ปลาใหม่
เอาเวล
คืออะไร
เวลอัพเลย
นี่ไงมงกุฎเบสออมดูดิสวยเปล่า
สวย
งอ
พ่อขอเมกาโลดอนหน่อยแม่ขอ
ออมสวยเปล่า
สวย
นี่วันนี้เมื่อกี้พ่อตกตัวนี้ได้ด้วยตอนตอนอยู่นี่ฉลามกินสุกนี่ก็ตกได้สวยป่ะ เอ๊อย่างเท่ครับ ตัวใหญ่อยู่นี่เหมือนฉลามแบบตัวใหญ่ๆขาวๆเลยอะใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ยตัวนี้ภูมิใจนำเสนอครับสีลุง
โอ้ยพ่อขอ
เอ้
ไม่มีเลยอะ
ยเจ๋งอะดิ นี่ไง
มันยังมี
ไม่ให้หรอกโอ้โหมาทำปลาหมึกหล่นหาย โอ้เซ็งเลยบอกออมตกได้ออมตกได้เป็นไงหาย
ปลาแผ่นน่ะ
เฮ้ยออมพอได้อะไรเนี่ย
ปลาแผ่น
ปลาแผ่นเหรอ
ปลาโรตี
ปลาหมึก เปลี่ยนที่ดีกว่าไปไปริมน้ำตกตรงนี้ดีกว่าไป
ริมน้ำตกเลย
ริมน้ำตกมันจะหายากป่ะ Let's go let's go
ไม่มีริมน้ำตกเลย
นี่ไงนี่ไงน้ำตกนี่ไง เห็นไหมเนี่ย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  อ่ะ
อันนั้นมันหิมะหรือเปล่า
นี่ไง เออหิมะป่ะ
พ่อมานี่ออมจำได้อยู่ว่าตรงนี้มันจะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่คล้ายๆน้ำตกเลย
ไหน
มันจะเป็นถ้ำน้ำเอาไว้ตกเพชร
ไปดูซิไปดูซิ
เพราะตรงนี้เดินระวังนะ
let's go
ตรงนี้
โอ้แผ่นเหมือนแบบ อยู่ในอะไรนะ เอ่อ ขั้วโลกเหนือเลยเนาะ
ใช่
ไหนอะถ้ำไหนถ้ำไหน
ก็มันออมจำได้นะ เอฟ ซี เอฟ ซี เคยพามาทำแถวนี้แหละ
เฮ้ย
หรือว่ามั่ว
มั่วแล้ว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไปไหนเนี่ย
อืม
ไม่มีที่ตกปลาเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่มันน้ำหรืออะไรเนี่ย
คือพ่ออมโดนแช่แข็ง
ว้า
<laughs>
เห็นแล้วไม่เห็น
เอ้าผิดทาง เฮ้ยพ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
ไหนไหน
มันต้องใช้ที่ขุด
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยออมคืออะไรเนี่ย
ไอเพชรที่พ่อตกได้หรือเปล่าเพชรอะเพชรอะไอเพชรอะ
เออเนี่ยยังไม่ต้องมาทำ quest แน่เลย ไม่รู้เหมือนกันปลาไปตกปลาต่อดีกว่าปลาอีกสามตัวดูดิว่าเบ็ดสองหมื่นห้าจะทำให้เราได้ปลาอะไรบ้างปะ
มันออมจำได้พ่อว่ามันจะมีบ่อน้ำข้างบน
ไม่เห็นมีเลย
เอ้ยพ่อ
ปะ
ไปไปข้างล่างเหรอ
อืม
ทำไมออมเดินช้าจัง
เนี่ยตกตรงนี้แหละ
งั้นระวังตกเด้อ พ่อไปตกตรงนี้กัน ตกตรงนี้กัน
ตกได้เหรอ
ตกได้มัน
นี่ไง
มันป้องกันเราอยู่
ฮิว
เราไม่ตก
อุ้ย แจ๋ว ลองลองเขาบอกว่าปลาชอบอยู่ตรงแบบจุดน้ำลึกใช่ไหม
ใช่ ปลาปลาดุปลาดุ ปลาดุนะไม่ใช่ปลาดุ
โอ้ได้ปลาโค้ดอะไรเนี่ย
โคตรปลา
อ่ะ
ปลาใส่เสื้อเหรอ
จับมาได้อีกคนละสามตัวโอเคป่ะ
โอเค
เบ็ดสองหมื่นห้าก็ดีนะ นี่อะไรเนี่ยปลาซาดีน
อ่า อะไรคือปลาซาดีน
ไม่รู้เหมือนกัน ปลาซาดีนไงที่เอามาทำกระเป๋าไงเอ้ยไม่ให้ ทำไอ้นี่ไงพวกของแช่แข็งอะในเซเว่นอะจำไม่ได้อะปลาซาดีนอะพวกปลากระป๋องอะไรเงี้ยวิดูดิตัวจิ๋วแค่นี้เองดูดิ มองไม่เห็นเลยปลาซาดีนโอ้โหจิ๋วเกิน
พ่อเราจะเปลี่ยนเบ็ดแล้วนะ
ไปตกปลากัน อีกสองตัวครับ
นี่คือเบ็ดแบบที่ออมชอบไม่ถึง
โอ้ได้ปลากระพง
อ๋อไม่ตกแล้วขึ้นไปตกข้างบนก็ได้
มาครับ
ตกไม่ได้อ่ะ เนี่ย
สองหมื่นห้าถือว่าปลาเนี่ยก็คือมัน เรียกว่ามัน control ง่ายดีกว่า เนาะ
ใช่
มันอาจจะไม่ได้ช่วยว่าให้เราหาปลาได้หรอกที่เรียกว่าปลามันจะกินเบ็ดเนี่ยมันก็อาจจะ
เอ้า
เป็นความน่าจะเป็นเนาะว่าเราจะได้ปลาตัวไหนใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ตกน้ำ
ปลานี่ซูนิโอโอซินิโออะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไม่กระโดดเกิดเนี่ย
อ๋อนี่นี่ดูปลานี่นี่น่ากินเปล่า
น่ากิน
อุ้ย
เฮ้ยพ่อไม่กระโดดเกิดเนี่ยสี
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
สีฟ้าฟ้าเนี่ย
ถ้าเมกาโลดอนเกิดก็ต้องเจอตัวเนี้ย เจอปะล่ะ เมกาโลดอนเกิดก็เจอตัวเนี้ยเอาวะล่ะเนี่ย
แล้ว
คาเคนเนาะเปล่า
อยากได้คาเคนเนี่ยตรง
ว้า
แล้วออมจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยตกเนี่ย
ว
ขึ้นอย่างนี้ก็ได้
สนุกไหม
ลูก
นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้มาตก ตกปลากับน้องโอมนะที่มาซื้อเบ็ด สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ลองมาตกกันนะก็ต้องบอกว่าเบ็ด สองหมื่นห้าพัน เนี่ยก็คือ control ง่ายใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอปลาติดลบเยอะนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ดีจริงๆแหละ
ใช่
control ง่ายจับปลาง่ายเลยนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้นะครับแล้วอยากเล่นกันนะก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย yes.
ย yes